สู้สบายดีพี่น้องมากินข้าวแลงนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มีนี่แหละ
มือว่านนี่อันเมื่อเช้ามือว่าน
นี่
เปิดถิ่มไปอ่ะ
ผัดหมี่จานร้อยตำบักหุ่งแล้วก็ปลาทอดนะพี่น้องเนาะ โอ้หลายๆอย่างมากินข้าวนำกันอยู่สำนักงานเลยพี่น้องลุงแสงเดือน มามากินข้าวบัดนี้มา อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ แผนกขับรถนะพี่น้องเนาะก็ได้มีโทรศัพท์ มือกลองก็จับโทรศัพท์ หัวหน้าเอิงก็จับโทรศัพท์ ทางผู้หัวหน้าแสงก็จับโทรศัพท์พี่น้อง นี่ล่ะ แต่ภรรยาเพิ่นบ่ได้จับโทรศัพท์ตอนนี้ <laughs> ก็จับโทรศัพท์เพิ่นนำข่าวพี่น้องคือเพิ่นว่าแหละโนรูเพิ่นว่า
อันนี้ก็แย่
นี่ก็เตรียมไว้อยู่พี่น้อง ป้องกันไว้จันเล็กก็ขึ้นมา จันโต้ก็ขึ้นมา สิเข้าห้องอัดส่วนตัวพี่น้องบัดนี้ สิได้ เฮ็ดเพลงให้จานลอย เศร้าเสยแรงเสยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงสิได้เฮ็ดเพลงให้จานลอยเศร้าเสยแรงเสย ก็อยู่สำนักงานนี่แหละสำนักงานหนุ่มแสงเดือนนี่แหละ ก็ พี่น้องก็เฝ้าระวังคือกันแหละพี่น้องพายุเพิ่นว่าโนรู พี่น้องเนาะ ก็เตรียมพี่น้อง <coughs> เพราะว่า สิได้เฮ็ดเพลงให้ จานลอยนะพี่น้องเนาะ เพลงเศร้าเสยแรงเสยของ cover ของพ่อใหญ่โอเลี้ยง ของนักฮ้องโอเลี้ยงแก้วพระจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเข้ามาในนี่ก็สิเฮ็ดกันอยู่นี่ละมื้อแลงนี่นี่พี่น้องสิ มาสุมหัวกันอยู่นี่มื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็จังว่า พายุสิเข้ามาก็เลยตกปกรถไว้คุ้มรถไว้นะพี่น้องเนาะย่านมันโอ้ยอันตรายเด้อพี่น้องเลย พายุหนัก ผู้ใดที่อยู่ริมตลิ่งก็ให้เฝ้าระวังเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้ตลิ่งแม่น้ำ ลำคลองสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี เนาะ ให้เฝ้าระวังเนาะพี่น้อง อย่างนี้มันมากับน้ำก็หลายอย่างบ่ว่าขี้เข็บแมงงอดงูเงี้ยวเขี้ยวเคาะ นะพี่น้องกำลังปกรถพี่น้อง คุ้มรถไว้ ก็ให้เฝ้าระวังสุขุสุคนนั่นล่ะ มื้อแลงก็สิได้เฮ็ดเพลงให้ เอ่อจานลอยนะพี่น้องเนาะไปได้จานลอยเฮ็ดหยังนี่น่ะ ห่วยนำไปเบิ่งพี่น้องจานลอยเพิ่นสิผัดหมี่ ไป นำไป ไปพี่น้อง มาเต็มโอ้ยหอมเลยพี่น้องเอ้ยผัดหมี่ เอาเบิ่งจะร้อยพัดมีพี่น้องมานี่ แม่ครัวพ่อครัวพ่อบ้านเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เนาะเฮ็ดหยังกินนี่
ทอดปลา
ทอดปลาโอ้ยปลามาใส่นี่
มาแต่มาแต่เซ่พุ่นละ
ปลาหยัง ปลากระบอกบ่
อ่าถึงง่อง
เอาหัววันนี้นั่นบ่
เราจะบอกจะได้ว่าเขาสวย
แม่นโถปลาสอยเฮานี่ตัว โอ้ยแต่เก่าลาบบ่ลาบก็ก้อยเลยเด้อข่อยปลาสอย
มันเปื่อยแล้วดิก็เลยทอด
อ๋อ
เนื้อมันบ่สดแล้ว
มันหลายมื้อแล้วหลายมื้อแล้ว
อัดฟิตมา อันนี้ก็จะเตรียมเครื่องผัดหมี่ค่อย
อ่ะจะร้อยเตรียมเครื่องผัดหมี่อ่ะมีหยังในจะผัดหมี่นี่เนี่ย หนึ่งก็คือ เอ่อ
กระเทียม
กระเทียมกับหยังนี่
กระเทียมกับน้ำตาล
น้ำตาลใส่กันเนาะ
กระเทียมกับท่านพ่อหรอก ขอสิตำหน่อยมันละเอียดนะ ผัดหมี่ต้องออกหวานๆจักหน่อย
มันจะแซ่บเนาะ
แม่นแล้ว
มันบ่มีหยังก็ไอ้พริกแห้งมันทอดอีกบ่
บ่ที่ ผัดหมี่คือจังเป็นนักหน่อยนักเรียนนี่ไหมโอ้ยหมดไหม
อ๋อ อ่ะพี่น้องติดตามเฮาตอนต่อไปจังหน่อย
ขอสร้างหมด
ให้นั่นก็สิตำบักหุ่งแม่นบ่ยำบักหุ่งสิตำ แล้วก็สิเฮ็ดผัดหมี่นำแม่บ้านเพิ่นก็ได้ฉันร้อยก็สิเฮ็ดผัดหมี่
แม่นแล้ว
มึงไปเฮ็ดเป็นนี่มีแต่เจ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นนี่
โอเคมาพอดีเลยแจ้ว รายการเลยน้องๆเลย ขอเส้นผัดหมี่ก็ได้ไปน้องเด้อ กระเทียมมันมันถนอมอะไรใส่อีกก่อน โอ้กระเทียมมัน
กระเทียมจีน เคยกระเทียมจีน
หอมหอมหอม กระเทียมหัวใหญ่หอมดีหอมดี
อืม
ใส่
อยู่ไทยก็หลายอยู่บ่
หลายคือกัน กระเทียมโทนกระเทียมที่ยังของกระเทียม
กระเทียมจีน
เนาะ ไปที่พี่ไปที่พี่พอดี
แม่นบ่ จักแล้วเขาเพิ่นนำเข้าทางอื่นก็มี
อยู่คนก็จะกระโปงคือกัน
ปลูกกันบ่
เนี่ย
แต่ว่ามันก็บ่พอใช้บ่ว่าจังได
หลายคือกันนะกระเทียมกัน
เขาเฮ็ดกระเทียมดองแม่นบ่ส่วนหลาย
กระเทียมดองกับมีกระเทียมโทน กระเทียมกีบเดียว
โอ้
นี่ ตำ
คือตำกระเทียมใส่กับน้ำตาลก่อนก่อนอื่นเนาะ ก็สูตรไปสูตรมันแหละเนาะ ใส่เตาถ่านนี่พี่น้องไปใส่เตาแก๊สเด้อฟังนี่
แม่นแล้ว
พี่น้องใส่เตาถ่าน
เตาถ่านมันจังหอม
มันหอมควันมันหอมควันมันบอกเฮ้ย
กระเทียมเอาไว้
ตำกระเทียม อ่ะตอนนั้นก็ย่ำบักหุ่งไปพี่น้อง
ล้างเตา
อ่ะเรียบร้อยอ่า ยิ้มดีก็ยิ้มดีเลยพอขั้วมื้อนี้วะอารมณ์ดีไว้มื้อนี้
มาล้างไงล่ะบน ตู้
อยู่ตู้นี่แหละพี่น้อง อยู่สำนักงานหนุ่มแสงเดือนก็ซอยกันเข้าครัวตัวพี่น้องยามมื้อแลงมากอะซอยกันทำมาหากินอันนี้นะคือเราทำมาเฮ็ดกิน
แม่นแล้ว
<laughs> ซอยกันเข้าครัวนะพี่น้องเนาะ
มาสิทอดหมูมันสุกก่อนเด้อ
เจียวก่อนบ่ เอาครับ
น้ำมันแห้งก่อน กระทะร้อนๆ
นั่นมัน ก็ซอยกันเข้าครัวนะพี่น้องเนาะ ทำมาให้กิน เฮ็ดกินก็คือหมายความว่า คั่วกินนะพี่น้องท่านนี้ขึ้นว่าซอยกันคั่วกิน ทำกับข้าวนั่นแหละพี่น้องหรือว่าทำกับข้าว ผู้ผู้หนึ่งก็ปอกกระถิน
ไปใส่ตำ
ผู้หนึ่งก็ยำ ส่วนท่านนั้นก็ เตรียมสิเข้าห้องอัดพุ่นเด้อพี่น้องพุ่นทั้งหมด มื้อแลงสิได้เข้าห้องอัดกันมื้อแลง
ว่ามาจะหาอีก
ให้จันลอยเนาะจันลอยเพลงเจ้าตัวจันลอยมื้อแลงนี่
อัดเพลงเนาะ
แม่นบ่ ฮะ
อัดเพลง
เพลงเจ้าตัวมื้อแลงนี่
แม่น เนาะมันสบายไว้ว่า จะไม่ค่อยคิดแล้วเนาะ
มื้อแลงก็สิอัดเพลงให้จันลอยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแล้ว
แต่ว่ากองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องคือเก่านั่นแหละต้องได้กินซะก่อน <laughs> อยู่สำนักงานนั่นแหละพี่น้อง มามาเพิ่นสิผัดมีน้ำใสสู่กิน
หัวหมูมันสุกกันเด้อ น้ำมันหมูก็บ่ออกระบาด
มันบ่ทันออก
อย่ามาติดกระทะจะว่ากวด
เพิ่มเข้าอีกที่ มันเฮาเส้น
กลัวมันติดกระทะ
มันเฮาเฮาเส้นลงมันสิบ่ติดบ่บ่ติดดอกเนาะ
เห็นมันมีน้ำอยู่
โอ้ไม่นาน
ว่านอนคนละบอน
น้ำน้ำมันออกมาแล้ว แต่น้ำมันหลายอย่างมันโอ้น้ำมัน น้ำมันหมูออกมาแล้ว
พี่น้องเพิ่นผัดผัดหมูซะก่อนให้มัน กินใหม่ใหม่ก่อนบ่ให้มันนี่มันแหมก่อนบ่
ให้มันสุกก่อน
ให้มันให้หมูสุกก่อนให้เสียมแหมจังหน่อยกรอบๆเนาะ
แม่นแล้ว
ให้มันกรอบจังหน่อยนึงแล้วจังเอาเส้นลง
ถั่วต้ม
ฮะ คือคือว่าเอาอันกระเทียมลงก่อนบ่
ถั่วต้ม
บ่มีถั่วต้ม โอ้ยใส่ถั่วต้มก่อนซะบ่
ถั่วต้มนะครับ
อ๋อ โอ้ยเว้าซะบ่เข้าใจถั่วต้มอยู่หั่นล่ะเอาลงเอาลง หอมเด้หอมกระเทียมเด้พี่น้องกับหมูกับเนี่ยมันคือถือกันดีแท้เนาะ หอมเด้
ถั่วต้มนะครับ
เอาถั่วต้มกับถั่ว
นี่ตัวตำไป
เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ย นี่ล่ะพี่น้องโอ้เนี่ย
ถั่วต้มนะครับ
แซ่บ อ่ะ กินกันหลายคนพี่น้องเฮ็ดกินกันหลายคนก็ต้องจำนวนหลายแน่
ถั่วต้มนะครับ
มีทั้งมือกลองมือโซโล่ มือกีตาร์นะพี่น้องก็มา ก็แม่นผัดตัวนี้ล่ะเฮาเอาผักลงนี่มันสิเป็นหยังนี่
ก็เป็นผัดหวานโลดนั่นแหละ
เปรี้ยวหวานบ่
น้ำตาลบักลายหนึ่ง
ให้ให้ครับเป็นเป็นเปรี้ยวหวานเนาะ
เปรี้ยวหวานต้องมีมะเขือเทศน้ำ
อ๋อเอาใส่ว่ามันเป็นความเปรี้ยว
มะเขือเทศด้วย
อืมอืมโอ้ยหอมเลยพี่น้องเอ้ยชื่นใจ
มันเป็นหิวเขาบ่ มาแรกไปซักปลาได้มาแรกเลยจะหน่อยเด้อ
หน่อยเนาะกินข้าวแล้วจังไปเนาะ
เออ
ถ้าพี่พ่อน้องไปซักปลา อ่ะพี่น้องบัดนี้คัน กรรมวิธี
ผัดได้บาด
แต่เราก็ผัดพี่น้อง
โอ้ย เส้นหาห่อพี่น้องเอ้ย เส้นหาห่อ
เคยว่ามีมีเปื่อยมีนี่ตัวนี้นะ
มีไว้ไว้
มีไว้แล้วเป็นเปื่อยบ่มีอันนั่นตัว
จักบ่ฮู้มีเปื่อยมันต้องเป็นมีอันคือจังว่ามานี่ดอกเส้นหัวงอน
มาว่าเปื่อยอันนั้นน่ะ
เส้นเหลืองอัน
บ้านข่อยเขาเอาไปตำนำเด้ยงว่าตำมี นี่อยู่ฝั่งลาวเขามักเอาไปตำ ลวกแล้วก็ตำ ก็มีเครื่องมีเครื่องใส่ก็มีหั่นมีนี่ใส่หลายๆอันนั่นแหละ
โอ้
โอ้มีข้าวเจ้าของเด้เนาะจัก กินข้าวกับผัดหมี่ว่าซั่นห้วย มันเข้ากันอยู่บ่
หอมหวนชวนรับประทาน
มันเข้ากันอยู่บ่ กินข้าวกับผัดหมี่นี่เข้ากันอยู่เด้เนาะ
แล้วแต่มัก
เห็นอันหยังก็หน้าเทศกาลคนจีนเขาอันผัดกันน่ะนะก็เห็นว่าเฮ็ดหยังกันน่ะ
เอิ้นว่าผัดหมี่
รู้จักอยู่บ่ บ่เห็นเห็นเขาผัดหมี่อันเหลืองๆเส้นใหญ่ๆนั่นน่ะ
เขาเอิ้นว่าหยังเอิ้นว่าผัดหมี่
ผัดหมี่เหลืองบ่
เขาเอิ้นว่าผัดหมี่คือกัน
มีเหลืองกับมีขาวก็ผัดบ่คือกันตัว
เขาเอิ้นว่าผัดหมี่คือเก่ามันนี่แหละ
ผัดหมี่เนาะ
อืม
แต่เป็นหมี่เหลือง
จังได๋สิคนทั่วปานนี้มันคือหลาย
ใส่มือโลด
นี่อันนี้ไหม
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนที่เลยเปลี่ยนตัวใหม่ซะผุนตัวผุนก็มีตัวแข็งๆนะ เอาไหมเอาไม้กระด้ามบ่
อืมได้แล้ว
มันจะแข็ง
จริงๆหมูมันต้องให้มันกรอบมันสิหอม
แข้งลายกับมดแดง
หอมเด้อยากเลยพี่น้องเอ้ย
อยากจะจังกินบางที บ่แม่นหยังเลยเหตุผลที่คนดูๆอย่างมันติดก้นกระทะ
มีน้ำยังติดอยู่บ่
ผักหอมใบปีคือจังเห็นบักหลายไปได้เบิดล่ะ
นี่หันมาเลย นี่หน้าหอยดิ
โอ้ใส่หอมเข้าไปอีก
ผัดสิสุกแล้วจังโห้ยน้ำคน
บ่เนี่ยขามันขามันสิปลาใส่ ฮะ
ฮะ
ปัดขามันได้ซะ
ไปหยัง
เอาไม่ยินเมื่อกี้ได้ยินว่าก้นกระทะว่าซั่นก้นมันก็มีขาตัวมีก้น
เออเอาไป
<laughs>
ไปโลดกันว่ามวน
โอ้ยให้ม่วนน้ำแดงก็บ่ได้วุ้ย จะแม่น
มวนมันมีเหตุผลไปจะมวนแนวไหน
เอามีก้นก็มีขาตัวเนาะ
โอ้ย
เอาพัดไปพัดไปพัดไปอย่าบอกพัดไป
มันไก่กันโพดคนกับขา คนกับขาไก่กันโพดคนกับเอวกับดากว่าซั่นใครอยู่ คนกับขามัน
<laughs> เอา ก้นแล้วก็เป็นขาตัวต่อไป
โอ้ยหมูไก่โพดเว้ย
<laughs> อ่ะพี่น้องก็สิเสร็จเลยเนาะ ถือว่าใกล้แล้วบ่ใกล้บ่
กำลังหอม ใกล้แล้วกำลังติดกระทะเลยคนขึ้นมาก่อน มันหลายหลายมันก็เลยนั่นสุกแน่พี่น้องเลย กินรสเมื่อไรมันสิยืง
หาพี่น้องแล้วล่ะบัดนี้ แซ่บแล้วล่ะ
ปิดก้นกระทะแล้ว
ฮะ
ปิดก้นกระทะแล้ว
ซีมึงก่อนกินเลยอะซีมึงก่อนซีมึงอีกรอบสองเนี่ยพี่น้องซีมึงก่อนพี่นี่ เสียบบ่คนใส่ไป
อ๋อมันยังเฮียซะครับอยู่บ้าน หมดจอกกวดออกเด้อ อันนั้นมันกวดได้น้องเลย
อืม จับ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  อ่ะ สำนี้ละแซ่บแซ่บละแซ่บละ กะสิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะจันร้อยกันเตรียมสิไปซักปลาตัวพี่น้องมาเนี่ย จันร้อยเพิ่นก็สิไปซักปลาคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี บ่ว่าฟังเล่าวและฟังไทยพี่น้องเนาะผู้ที่อยู่ต่างประเทศ ไปทำงานกทมนำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้ซะก่อนอย่าเจ็บอย่าจน <coughs> สุขใจสุขกายสุขสบายดี